กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ yasothara s สิริภาประภากรนะคะ วันนี้นะคะอา อาจารย์อยู่ที่ อำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งห่างจากตัว อาอำเภอเมืองนะคะ เกือบร้อยกว่ากิโลนะ ประมาณเกือบถึงนะคะ เกือบอาจจะประมาณเกินด้วยซ้ำไปนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งขี่รถก็เกือบจะเป็นหลักชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงได้นะคะ ก็ได้มาพักอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะคะ ซึ่งจะทำการ อ่า อ่าได้รับเชิญนะคะ ได้รับเชิญ ได้รับเชิญมาให้บรรยายนะคะ ในเรื่องของว่าด้วยเรื่องของปัญญานะคะ แล้วก็ยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่ายุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ระบบของปัญญาเนี่ย ปัญญาที่เรามามอง ที่ปัญญาที่เรามีและปัญญาที่เราได้จากการร่ำเรียนอ่านเขียนเนี่ย ในมุมมองโลกทัศน์นะคะ เรามองอะไร อ่าได้อย่างทะลุปรุโปร่งหรือไม่ ไม่ว่าแต่จะเป็นโลกแห่งการสื่อสาร โลกแห่งการเสพข่าวสารข้อมูล และ ข่าวสารข้อมูลที่จะต้องพิจารณานะคะ ผู้เสพข้อมูลนะคะ อาจจะคิดว่าตนเองอดีใจที่ว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญา แล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่สามารถเสพได้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นได้ทันท่วงที แต่เราอาจจะนึกลืมไปว่าการที่เราได้เสพข้อมูลนั้นนะคะ บางคนนะคะถึงอาจจะตกเป็นทาสของข้อมูลนั้นเลยก็ได้ ดังนั้นความหมายของคำว่าปัญญาเนี่ย เราจะต้องรู้ชัดว่าการเสพข้อมูลกับการตกเป็นทาสข้อมูลนั้นคืออะไร ความจริงของ ข้อมูลข่าวสารเนี่ยเขาเพียงนำเสนอในมิติมุมมองอะไร แล้วก็เราควรวินิจฉัยแล้วก็วิเคราะห์ในกรอบขอบเขตตามหลักการและเหตุผลอย่างไร อะไรก็ตามที่มันเหนือกรอบและขอบเขตเหตุผลเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้ภาวะจิตใจของเราเนี่ยนะคะ มีพลังทางลบเกิดขึ้น หรืออาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะไม่เกิดไม่ก่อให้เกิดพลังทางบวก หรือความคิด ที่จะริเริ่มเลย ดังนั้นนะคะในยุคการแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีข้อมูลข่าวสารอยู่อย่างมากมายหลากหลายเหลือเกินเนี่ยการที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยจะต้องรับรู้อะไรเรื่องข้อมูล นะคะเรื่องการเสพเรื่องความเข้าใจทัศนะนะคะแล้วก็ทัศนคติแล้วก็ความถูกต้องนะคะผ่านคุณธรรมจริยธรรมวันนี้อาจารย์ก็ได้มีโอกาสได้มาอบรมคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ได้มีโอกาสได้ มาถ่ายทอดภูมิความรู้นะคะตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะคะก็คือวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็วันที่สิบสอง สองวันตั้งแต่เวลาเช้านะคะเก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากโรงเรียน ชุมพลบุรีวิทยาสรรค์นะคะซึ่งนักศึกษานักเรียนที่เข้าเฝ้า เข้า รับการอบรมก็จะเป็นวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเป็นในระดับมัธยมหนึ่ง นะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นมัธยมสี่นะคะก็จะเกือบสามร้อยกว่าคนในวันนี้นะคะอบรมทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายพูดง่ายๆก็คือเกือบหมดทั้งโรงเรียนนะเพราะว่าโรงเรียนต้องจัดการอบรมอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่นะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะที่ติดตามค่ะ